มื้อนี้ไปซื้อดอกไม้ตลาดนัดมาจ้ะ สารพัดสีค่ะ เอามาแขวนไว้หน้าบ้าน มันดูสีสันสวยงามมาก เพราะยายมักสีสันของดอกไม้ พุ้นเด้ สวยมากค่ะ อันนี้ตรงทางเข้าหน้าบ้านจ้ะ ทางประตูหน้าบ้าน ต่อมานี่ก็ทางรถเข้าบ้าน <coughs> อันนี้ผัก แต่ปีกายมันพ้นหนาวมา มันบ่ตายปีนี้น่ะ เหลือทุกผักเลย ผักอีหยัง ผักชนิดเหล่าเขาเอิ้นผักหอมแบกน้อยๆ นะบ้าน อันนี้ก็ต้นวาซาบิบ่ หลานสาวซื้อมาฝาก อันนี้ก็สลัด อันนี้ก็พลูคาว อันนี้ก็ผักส้ม ผักส้ม อันนี้ก็อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ผักฝรั่งไว้ไทยสลัด อันนี้สลัดของยาย มะเขือเทศก็มีซื้อมาหนึ่งต้น ต้นไม้นี่ก็ซื้อมาไว้ไปตั้งไว้นอกซานข้างบนบ้าน ระเบียงบ้าน วัดซาน นอกซาน ลาวคักอีหลีเด้ข้อย อันนี้ก็ผักแพรว สะระแหน่เวียดนาม สะระแหน่ไทย อันนี้ แตงสี่ต้น กินบ่หมดปีนี้ มื้อนี้ก็สิพากันตกแต่งต้นองุ่นไว้ถ้านั่ง ไว้ถ้านั่งหลบแดดตอนซัมเมอร์ คุณพี่ลงสวนมื้อนี้ โอเคจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สิไปถ่ายดอกไม้ข้างบ้าน หลังบ้านให้เบิ่ง บ๊ายบายค่ะ